อย่างอึดถึกทนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเขาจะมีขั้นตอนและ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งอุปกรณ์ออฟฟิศสำนักงานที่น่าสนใจ ผมเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนแหละที่กำลังมองหาอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนั่นก็คือปรินเตอร์นั่นเองครับ เพราะเวลาใครทำ เอส เอ็ม อี ทำธุรกิจหรือใดๆเนี่ยในออฟฟิศเนี่ยปรินเตอร์ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ซึ่งการที่มีปรินเตอร์ดีๆ ราคาไม่แพงเติมหมึกง่ายๆ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับยังอึดถึกทนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่เราจะพบว่าในท้องตลาดทุกวันนี้ส่วนใหญ่ปรินเตอร์จะเป็นแบบลักษณะที่เป็น all in one หรือพูดง่ายๆว่าถ่ายเอกสารได้สแกนได้ปริ้นสีปริ้นขาวดำได้ ซึ่งอันเนี้ยราคาจะจำหน่ายเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมาก ถ้าเทียบกับในระบบที่เป็นพวกเลเซอร์ inkjet ใช่ไหมเลเซอร์ inkjet เนี่ยคุณภาพจะดีแต่ราคาเครื่องก็จะราคาสูงนิดนึง ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ต้องการคุณภาพภาพแบบโอ้โหพิมพ์มาสีสันคมชัด อันเนี้ยถ้าไม่ใช่บริษัทออกแบบที่ต้องปริ้นตัวอย่าง demo ต้นฉบับในต่างๆก็ไม่ค่อยนิยมใช้เพราะราคามันแพง ในขณะเดียวกันในฝั่งของปรินเตอร์ที่เป็นตัวน้ำหมึกที่เป็น pigment เนี่ยราคาจะถูกกว่า แต่ข้อเสียคือตลับหมึกเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากครับ แล้วมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลามันปริ้นไปเยอะๆจำนวนมากจะมีอาการหัวปริ้นตันหรือสกปรกทำให้ปริ้นออกมาแล้วสีไม่ครบ ซึ่งจำเป็นต้องทำการล้างหัวปริ้นทำการ head cleaning ซึ่งการล้างหัวปริ้นก็คือมันจะทำการพ่นน้ำหมึกออกมาแรงๆ แต่ทีเนี้ยพอเป็นหมึกตลับเนี่ยตลับหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะแล้วพอมันต้องล้างน้ำหมึกทีนึงเนี่ยก็พบว่าสีแทบจะหมดตลับเลย แต่ในความประหยัดหรือคนที่ใช้งานเอกสารหรือสำนักงานทั่วไปที่ออกแค่ใบส่งใบเสร็จเอกสารกำกับเพื่อความประหยัดของยุคนี้นะอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้หมึกที่เป็นลักษณะของพวก ink tank ก็คือจะมีลักษณะเหมือนเป็นกล่องใหญ่ๆอยู่ด้านข้างแล้วก็เติมเป็นขวดๆเข้าไปเจ้าตัวเนี้ยมันก็ยังราคาประหยัดกว่าราคาสัก สองร้อยถึงสามร้อย บาท ถ้าเทียบกับหมึกที่เป็นตลับแล้วถูกถือว่าถูกมากแล้วกรณีถ้าหัวตันต้องทำความสะอาดหัวหรือไม่ค่อยได้ปริ้นบ่อยๆเนี่ยก็แน่นอนครับการล้างหมึกล้างหัวก็จะสบายใจมากเลยเพราะว่ามันมีปริมาณน้ำหมึกมากเพียงพอและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณภาพและราคาก็ถือว่าไม่แพงซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเจ้าตัวเครื่องปริ้นรุ่นนี้เลยครับ Epson EcoTank แอล หนึ่งสองห้าหก เครื่องนี้ปริ้นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยและที่สำคัญที่สุดเป็น EcoTank ราคาประหยัดด้วยครับใครที่กำลังทำสำนักงานออฟฟิศใหม่การเรียนการศึกษาใดๆถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงแนะนำให้ซื้อ multifunction สะดวกกว่าแต่ถ้าเกิดมี multifunction อยู่แล้วและอยากจะได้ปรินเตอร์เพิ่มในส่วนของการแค่ปริ้นสามารถซื้อแบบที่เป็นปริ้นอย่างเดียวแบบนี้ก็สามารถทำได้อ่ะเดี๋ยวมาดู การแกะกล่องแล้วก็วิธีการ set up setting ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ มาดูกันครับว่าในกล่องตัวนี้จะมีอย่างไรบ้างใครที่อยากจะดูเจ้าตัว Epson สามสองห้าศูนย์ ที่เป็น Multifunction นะ ผมมีรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปดูไปติดตามกันได้ กล่องของเขาแพ็คมาดีและแน่นหนาตามสไตล์ Epson น่ะยี่ห้อนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะ เรียกว่าใช้มาหลายรุ่นละเพราะว่า Epson เนี่ยข้อดีคือน้ำหมึกหรือ pigment เขาค่อนข้างมีความเข้มและสด โดยเฉพาะเวลาปริ้นภาพวิว ภาพประกวด ภาพ portrait ใครที่ชอบภาพวิวทิวทัศน์ผมว่า Epson เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับแล้วก็สำคัญหมึก Ink Tank ที่เป็น EcoTank ของเขาเนี่ยราคาประหยัดและใช้งานได้จริง นี่แกะออกมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวคู่มือให้มานานาแบบนี้ แล้วก็มี ซี ดี Driver ด้วยกรณีที่คุณใช้ Windows แต่ถ้ากับผมเนี่ยผมใช้เครื่อง Mac เนี่ยผมสามารถดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์ของเขาได้เลยโดยตรง และนี่นะครับก็เป็นเจ้าตัว EcoTank เป็นน้ำหมึกชนิดเติมได้ของทาง Epson นะ เพื่อนๆสามารถดูชื่อรุ่น หรือไปแจ้งชื่อรุ่นปรินเตอร์กับทางผู้ขายนะครับเพราะว่ามันมีหลายสูตรหลายรูปแบบนะ อันนี้จะเห็นว่ามีหมดสี่สีแล้วเห็นขวดเขาไหมฮะขวดเขาใหญ่มากเลยนะ หกสิบห้ามิลลิลิตร ซึ่งแต่ละขวดแต่ละไซส์แต่ละรุ่นจะใช้ไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น C นะครับ Cyan เป็นสีออกเขียวอมน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นสีแดงตัวมาเจนต้าเป็นแดงอมม่วงนะครับแล้วก็สี yellow สีเหลือง ซึ่งอันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะมีสามสีนี้แต่นี้ไอ้เจ้าตัวสามสีนี้เนี่ยเวลาเอามาทำพิมพ์ภาพสีเนี่ยเขาจะพบปัญหาว่าตรงสีดำมันไม่ดำมันจะออกมาเทาๆเขียวๆตุ่นๆทำให้สีสันมันไม่ดูดำจัดก็เลยจำเป็นต้องมีสีตัวที่สามก็คือตัวนี้สี K หรือ บี เค นะครับซึ่งเป็น pigment สีดำก็จะทำให้ภาพปริ้นของเราออกมามีสีดำที่ดูดำอย่างแท้จริง ที่สำคัญที่สุดราคาต่อขวดเนี่ยไม่แพงราคาต่อขวดเนี่ยหลักร้อยเองนะถูกมากเลยอ่ะถัดมาตัวนี้นะครับจะเป็นสายไฟนะครับซึ่งเห็นว่าสายไฟของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างยาวนะครับข้างหนึ่งจะเสียบเข้าตัวเครื่องส่วนตัวที่เสียบเนี่ยจะเป็นขากลมสองขาฟังไม่ผิดนะฮะเป็นขากลมสองขาถ้าเกิดใครที่ที่บ้านไม่มีเป็นปลั๊กแบบรุ่นเก่าเนาะเป็นขาแบนเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อตัวแปลงหรืออะแดปเตอร์เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่มีขากลมอยู่แล้ว หรือเป็นขาแบบสามหัวอยู่แล้ว อันนี้ใช้งานได้สบายมากอ่าและนี่ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นตัวเครื่องนะครับสีขาวๆม่วนอกม่วนใจนะแล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type A นะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับสีออกด้านๆสีขาวตัวนี้จะเป็นโทนแบบแนวมินิมอลเลยนะใครที่เบื่อสีดำก็ใช้ตัวนี้ก็ดีนะเพราะว่าสีดำเนี่ยเวลาที่บ้านมีขี้ฝุ่นเนี่ยโอ้โหเห็นชัดมากในขณะเดียวกันเนี่ยการ feed ของกระดาษเขาจะรองรับกระดาษ เอ สี่ เป็นหลักเลยครับตัวนี้ก็จะบุเลยนะครับว่าเป็น Epson EcoTank แอล หนึ่งสองห้าหก เอ สี่ Ink Tank Printer นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยตรงบริเวณฝาด้านบนของเขานั้นจะทำเป็นลาย pattern กราฟิกนะครับดูหรูหราใช้ได้ ตรงนี้จะเห็นว่ามีตัววางกระดาษจากด้านหลัง feed ออกด้านหน้า ตัวนี้ก็จะมีถาดสีเทาซ่อนได้นะครับเพื่อสำหรับการเปิดและมีตัวหนีบกระดาษเป็นสีเทาอยู่ตรงด้านข้าง ซึ่งตัวนี้เราจะต้องหนีบให้กระดาษดูใกล้เคียงเพื่อไม่ให้กระดาษปิ้นไปปิ้นมาซ้ายและขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะปริ้นสองหน้าเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้รองรับจะไม่ดึงกระดาษกลับนะครับวิธีการก็คือปริ้นออกไปก่อนแล้วก็เอากระดาษวางทับเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ปริ้นใหม่ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยอันนี้ต้องค่อยๆดึงออกทีละส่วนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่แกะเนี่ยมันจะเปิดเครื่องออกไม่ได้เลยนะฮะเพราะเขาล็อกส่วนต่างๆที่สามารถเลื่อนถลายได้ ตัวเครื่องเขาเนี่ยเขาจะมีถาดด้านหน้านะครับเป็นถาดกระดาษนะครับตัวนี้ซ่อนเอาไว้สามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลย แล้วก็มีตัวก้านตัวนี้เพื่อกันกระดาษมันร่วงออกจาก tray นั่นเองครับถ้าเราไม่ดึงตัวนี้ออกมาบางทีมันเปิดมันไหลลงเลยนะเวลาไม่ใช้งานก็พับเก็บแต่ว่าถ้าเอาให้ดีเนี่ยเวลาปริ้นก็ไม่รู้จะปริ้นตอนไหนนะเปิดทิ้งไว้เลยก็ไม่เป็นไรครับในขณะเดียวกันครับตรงนี้ด้านหน้าเครื่องจะสามารถดันลงมาเพื่อทำการ maintenance ดึงกระดาษที่ค้างอยู่ข้างในออก หรือทำการดูแลเปลี่ยนซับหมึกหรือต่างๆนะครับก็สามารถเปิดช่องสวิตช์ตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีแถบสีเทานะครับที่เป็นปุ่มเปิดปิด ปุ่มเปิดสัญญาณ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตปุ่มที่ลักษณะของการกดเตือนหรือข้อความนะครับหรือการเชื่อมต่อ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นปุ่มเคลียร์ปัญหาน้ำหมึกกับกระดาษหมดนั่นเองครับด้านบนเป็นรูปโลโก้น้ำหมึกด้านล่างเป็นรูปกระดาษนั่นเองครับถ้าอันไหนกระพริบก็แปลว่ามีปัญหาในส่วนของตรงนั้น ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราทำการเตรียมนะครับเจ้าตัวหมึกทั้งสี่สีวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งขวดเนี่ยถ้าเติมครั้งแรกอาจจะหมดขวดนะแต่ถ้าเกิดเติมหลังจากนี้มันจะมีน้ำหมึกเดิมอยู่ในถังอยู่แล้วก็อาจจะเหลือนะครับก็สามารถเก็บใส่ขวดตั้งแบบนี้ครับเอาไว้เติมเมื่อมันหมดได้ซึ่งในที่สุดของการใช้แท้งแท้หรือว่าตัวหมึกเติมที่มาจากแบรนด์หรือยี่ห้อของเขาเลยโดยตรงเนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยนะคุณภาพสี pigment ความอิ่มตัวของสีผมลองเทียบกับพวกแบรนด์เทียบตามห้างตามของจีนแล้วสู้ไม่ได้ฮะของจีนสีไม่สดไม่เข้มขนาดนี้ในขณะเดียวกันตัวนี้ Ink Tank นะครับจะมีโลโก้อยู่ว่า Eco Tank นะครับก็คือประหยัดเนี่ย Economic อะประหยัดดึงขึ้นมาตรงๆนะครับไปด้านหลังแบบนี้ถ้าเพื่อนๆมองจากด้านข้างเนี่ยก็จะมองเห็นว่ามันจะมีก้านสีฟ้าๆแบบนี้โผล่ขึ้นมาพอก้านสีฟ้าๆตรงนี้ให้เรายกขึ้นทีละสีไม่ต้องรีบไม่ต้องเปิดทุกอันเดี๋ยวเติมผิดแล้วตรงนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์เขียนสีดำสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าอย่าอย่าเติมมั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเติมดูให้ดีว่าช่องไหนสีอะไรอ่ะคราวนี้เรามาเติมน้ำหมึกกันดีกว่าให้เราทำการเอาน้ำหมึกนะครับบิดฝาเปิดออกมาเลยจ้ารุ่นนี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งตัดจุกไม่ต้องมาเทไม่ต้องใดๆแล้วมันลงไปกดลงไปตรงๆมันทำให้มันไม่เปื้อนมือนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเติมน้ำหมึกทีในมือเป็นสีๆเต็มเลยสังเกตนะครับจะมีหัวขาวๆซ้ายและขวาให้เราจุ่มลงไปโดยเอาหัวเนี่ยวางนะครับในแนวยาวตามตัวนี้ได้เลยไม่งั้นมันจะหกนะวางไปแบบนี้รอสักพักหนึ่งจนกระทั่งมันลงไปถึงขีดสุดละมันไม่ไหวละคราวนี้เพื่อนๆค่อยทำการบีบมันนั่นเองครับแต่ว่าในการเติมครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะมีน้ำหมึกเดิมอยู่นะเพราะฉะนั้นเติมยังไงมันก็จะไม่หมดขวดนะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอย่าไปฝืนนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปบีบไปออกแรงมันเยอะเดี๋ยวมันจะล้นออกมานอกถังนะตอนนี้นะครับเราทำการเติมน้ำหมึกเป็นที่เรียบร้อยทุกสีแล้วก็จะเห็นว่ามันมีปริมาณน้ำหมึกเนี่ยหรือก้นก้นขวดหน่อยนึงนะอันนี้เก็บไว้ใช้สำรองเติมได้หรือถ้าเกิดใครมีเครื่องรุ่นอื่นที่ใช้หมึกเดียวกันได้ก็เอาไปเติมนะครับก็ประหยัดดีเหมือนกันนะทีนี้เวลาเมื่อเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นปริมาณน้ำหมึกตรงช่องนี้นะนี่จะเป็นตัวบอกเขาก็จะมีขีดบอกนะว่าไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ถ้ามันต่ำกว่าขีดเนี่ยแปลว่าน้ำหมึกเริ่มแห้งก็เตรียมตัวเติมได้เลยครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาทำการติดตั้ง setup เจ้าตัวเครื่องนะครับของเจ้าตัว Epson แอล หนึ่งสองห้าหก คราวนี้นะครับเพื่อนๆมา search คำว่า Epson นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเข้าเวอร์ชันไทยเนี่ยถ้าเป็นของทางฝั่งไทยเดี๋ยวผมก็ใช้คำว่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็จะเข้าทางฝั่งของประเทศไทยนะครับพอมาถึงนะครับในฝั่งของทางเว็บไซต์ให้เพื่อนๆกดคำว่าค้นหาครับพอกดคำว่าค้นหาเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆทำการพิมพ์ชื่อไปเลยครับ แ L หนึ่งสองห้าหก พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาทางด้านซ้ายมือแบบนี้ว่าเป็น Epson แอล หนึ่งสองห้าหก ใช่หรือไม่ ให้กดคำว่าสนับสนุนนะครับ พอกดคำว่าสนับสนุนเสร็จเนี่ยจะเข้าสู่หน้าต่างของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็แอปต่างๆ ให้เราเข้ามาเลือกตัวระบบปฏิบัติการนะครับว่าเราใช้ Windows หรือใช้ Mac แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ Mac เนี่ยเราใช้ Mac เวอร์ชันไหนนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่ เวอร์ชันระดับ สิบห้าจุดสี่ นะครับไม่มี จะพบว่ามีแค่เวอร์ชัน สิบสาม ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากได้เวอร์ชันที่อัปเดตถูกจริตจริงๆ ก็สามารถไปที่ epson dot com นะครับพอเข้าไปที่ epson dot com เสร็จนะครับก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าเอเชียนะครับแล้วก็มองหาภูมิภาคที่ใกล้เคียงเรา ในกรณีผมลองเลือกสิงคโปร์ดูแล้วกันนะครับพอเมื่อมาทางฝั่งสิงคโปร์เสร็จก็ทำเหมือนประเทศไทยเลยครับ search รุ่นเลยครับคราวนี้ก็จะเจอเหมือนกันครับกดเข้าไปที่ support เลยครับแล้วก็กดทำการเลือกตัวเวอร์ชันก็จะพบว่าคราวนี้เนี่ยในฝั่งของทาง Mac นั้นจะมีฝั่ง Mac โอ เอส สิบห้าจุด เอ็กซ์ ขึ้นมาแล้วของผมเนี่ยใช้ สิบห้าจุดสี่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมได้ตัวเวอร์ชันปัจจุบันมาเรียบร้อยผมก็ทำการกดดาวน์โหลดเลยครับกด accept ครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาแล้วครับอันนี้เรื่องของการ registration เนี่ยจะพบว่าจะอยู่หัวข้อที่สี่นะครับก็คือการลงทะเบียนนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของตัว epson dot co dot th จะดีกว่าในการรับประกันนะจ๊ะคราวนี้ผมก็จะไปทำการติดตั้งเจ้าตัวซอฟต์แวร์ driver เสร็จแล้วกด Open เลยครับเดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนและ process นะครับให้เราปฏิบัติตามนะครับในระหว่างนี้เพื่อนๆก็สามารถเตรียมตัวเสียบสายไฟนะหาปลั๊กสามตรงสามตาให้เรียบร้อยตัวสายไฟเนี่ยจะเสียบจากด้านหลังเครื่องนะครับเอาส่วนนี้เสียบเข้าไปก่อนเลยดันให้สุดแล้วก็เอาตัวนี้นะครับไปเสียบที่ตรงตัวเต้ารับซึ่งอย่าลืมนะครับสายไฟด้านหลังต้องเสียบให้แน่นนะครับคราวนี้นะครับจะขึ้นมาเป็นตัวในฝั่งของ License Agreement หน้าต่างแบบนี้นะครับให้เราทำการกด Accept ครับพอกด Accept เสร็จนะครับก็ถามว่าคุณอ่านตัวสัญญาแล้วก็ข้อตกลงในการใช้งานของ Epson เรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่ร้อยทั้งร้อยตอบ yes อยู่แล้วครับเพราะขี้เกียจอ่านมันยาวครับถัดมาครับก็ถามว่าอนุญาตนะครับที่เราจะให้เก็บข้อมูลในฝั่งของการใช้งานของตัวซอฟต์แวร์เอาไว้หรือไม่ หรือยินดีที่ให้เราเก็บข้อมูลในฝั่งของการใช้งานผลิตภัณฑ์หรือไม่ ถัดมาครับก็บอกว่ากรุณาเช็คตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับดูในเรื่องของกระดาษนะครับดูตัวในส่วนของตัว paper detail หรือ paper manual ก็คืออันนี้นะ ติดตั้งตามนี้ก็ได้เขามีเวอร์ชันภาษาไทยอยู่แล้วทำตามขั้นตอนในนี้ก็สะดวก หรือจะทำตามขั้นตอนในแอปพลิเคชันก็ได้ อันที่หนึ่งเลยครับทำการกดเปิดตัวเครื่องเลยจ้ะพอกดปั๊บนี่มีไฟด้วยนะนี่มีไฟ แอล อี ดี เขียวๆด้วยนะพอมีไฟเกิดขึ้นปุ๊บก็บอกว่าให้คุณทำการเติมน้ำหมึกให้เรียบร้อยซึ่งตอนนี้เราเติมไปที่เรียบร้อยแล้ว ข้างล่างจะมีเครื่องหมายติ๊กหนึ่งอันนะครับบอกว่าฉันได้ทำการเติมน้ำหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเติมทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยเสร็จนี่เห็นไหมตอนนี้เครื่องเขาเริ่มงึกงักงึกงักเตรียมความพร้อม เราก็จะทำการกด next นะครับถัดมาครับจะถามวิธีการเชื่อมต่อนะครับว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือเชื่อมต่อผ่านทาง ยู เอส บี ซึ่งเขาจะมีสาย ยู เอส บี แบบนี้แต่มันเป็น Type A นะถ้าเกิดใครเป็นเครื่อง Mac ที่มีแต่พอร์ต Type C เนี่ย คุณจะต้องเอาตัวนี้ไปเสียบกับตัว dongle หรือตัวอะแดปเตอร์แปลงให้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็สามารถใช้งานได้ แต่มีข้อพึงสังเกตนิดนึงครับเพื่อนๆ ในกรณีใช้งานติดตั้งเชื่อมต่อตัว Setup ไอ้เจ้าตัวปรินเตอร์เนี่ยถ้าจะให้เชื่อมต่อได้ง่ายแล้วไวเนี่ยพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที พวกนี้จะติดตั้งด้วยระบบ Wi-Fi ตัวที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ได้ง่ายกว่าตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์อาจจะเป็นเรื่องของการเข้ากัน และก็การที่ใช้แผงวงจรในการรับเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งบางตัวอาจจะยังไม่รองรับเออเพราะนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ติดตั้งตัว Wi-Fi ที่เป็นระบบ สองจุดสี่ จี พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด next เลยครับก็วิ่งปืดไปมันบอกว่าให้กด Wi-Fi เพื่อให้เป็นรูปไฟกระพริบขึ้นลงอ่าพอกด Wi-Fi เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าประมาณสักห้าวิอันนี้กรณีถ้าเกิดว่าเกิดไฟสีส้มนะครับขึ้นบริเวณตรงตัวโลโก้ตัวน้ำหมึกกับตัวของกระดาษนะครับก็ให้เพื่อนๆกดรูปตัววงกลมนะครับปุ่มสุดท้ายหนึ่งครั้งเพื่อให้การรันน้ำหมึกเนี่ยวิ่งเข้าสู่ระบบครับเพราะตอนนี้มันยังแห้งอยู่นะฮะเราเติมน้ำหมึกไปตัวเครื่องยังไม่รับรู้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกดตัวนี้ค้างไว้นะครับตัวคำว่า Wi-Fi แล้วมันจะมีไฟสีเขียวนะครับเด้งขึ้นบนขึ้นล่างลงมาแบบนี้อันนี้แปลว่าทำการหา Wi-Fi ให้อยู่นะครับสมมุติถ้าเกิดว่ามีการถามหาในเรื่องของตัวรหัส password ของการเข้าเครื่องนะครับก็สามารถเข้าไปดูการใช้งานหรือ user ของคนที่เป็นแอดมินนะครับของตัวเครื่อง Mac ของคุณเข้าไปที่ตรงตัว System Preference เป็นรูปเป็นเฟืองนะครับแล้วก็เข้าไปหาคำว่า user ตรงนั้นเนี่ยคุณก็จะพบนะฮะ user and group นะครับก็จะพบตัวชื่อของคนที่เป็นแอดมินก็พิมพ์ตัวชื่อและรหัสเข้าเครื่องเพียงเท่านี้เนี่ยตัวเครื่องจะทำการรันในการหาตัว Network Setup นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อแล้วครับสมมุติว่ากรณีที่เพื่อนๆทำการเชื่อมต่อในตัวแอปพลิเคชันนะครับแล้วไฟของตัวคำสั่ง Wi-Fi เนี่ยทั้งสองปุ่มบนล่างเนี่ยมันขึ้นสว่างพร้อมกันแปลว่าตอนนี้ error อยู่นะครับให้เราทำการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่และทำการทำการเชื่อมต่อใหม่หาใหม่จากในแอปได้เลยคราวนี้นะครับก็จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดบางโมเด็มที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยจะต้องมีการไปกดขออนุญาตให้โมเด็มอนุญาตให้เจ้าตัวเครื่อง Wi-Fi เนี่ยเข้าไปใช้ Wi-Fi เพื่อทำระบบ LAN แบบไร้สายนะครับแต่ถ้าเกิดทำไม่เป็นนะครับใช้ตัวเราเตอร์ไม่ได้หรือไม่เข้าใจในระบบนี้เนี่ยก็มีเลยครับเขาจะมีสายตรงมาให้เราเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาสายตัวนี้นะครับทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องก็จะเป็นการ setup ที่ง่ายกว่าในกรณีที่ setup ผ่านทางระบบ Wi-Fi แล้วในตัวโปรแกรมของทาง Epson ไม่สามารถค้นหาตัวเครื่องได้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้สายนี้ได้วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเอา ยู เอส บี Type A มาเสียบเข้ากับตัว adapter Type C ซึ่งเครื่องผมเนี่ยมันมีแต่ Type C นะนี่เสียบเป็นแบบนี้แล้วก็ทำตัวนี้นะครับเข้าไปเสียบที่ตัวเครื่องของ Mac ได้เลยเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะครับมาทำการเสียบบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องซึ่งมันจะซ่อนอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องครับนี่เห็นไหมเอาสายตัวนี้เข้าไปเสียบจะซ่อนอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องเสียบเข้าไปพอเสียบเข้าไปเสร็จก็เลือกหัวข้อที่หนึ่งนะครับ connect using temporary ยู เอส บี connection นะครับซึ่งเราก็กด next ได้เลยครับพอตอนนี้มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกว่ามันมองเห็นตัวเครื่องแล้วเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ถูกเชื่อมต่อกับเครื่อง Mac เป็นที่เรียบร้อยสมมติว่าในกรณีที่เราทำการเชื่อมต่อหา Wi-Fi Network อยู่เนี่ยเขาจะมีการทำหา password นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไปอ่านดีๆเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ทำการเปลี่ยน password ในกรณีที่คุณซื้อเครื่องและติดตั้งแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเปลี่ยนนะ password ให้คุณใช้เลข serial number ของตัวเครื่องปริ้นตัวนี้ในการกรอกเข้าไป ทีนี้เวลาการหาเลข serial number นะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์ขาวๆอยู่ใต้เครื่องเลยครับคุณก็จะเห็นตัวเลข serial number อยู่ตรงใต้บาร์โค้ดนั่นเองครับตัวนั้นคือเลข serial number พิมพ์อักษรชุดนั้นตามเข้าไปเลย มันก็จะทำการ set up network ต่อนั่นเองครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นมาคำว่าให้เราลองทำการ print test page นะครับผมก็จะลองหากระดาษ เอ สี่ มาลองปริ้นดูเล่นๆก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการใส่กระดาษเข้าไปแบบนี้นะครับด้านที่จะปริ้นเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆจะปริ้นสองครั้งเช่นบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านใช่ไหมครับเราจะต้องทำการเอากระดาษที่ปริ้นออกไปแล้วเนี่ยหงายกับด้านที่ปริ้นแล้วขึ้นด้านหน้าแบบนี้นะครับพออยู่ฝั่งนี้ปั๊บเวลาเราปริ้นลงไปมันจะได้อยู่ฝั่งเดียวกันทั้งสองหน้าเลื่อนตัวแถบสไลด์ตัวนี้ให้มันชิดกับตรงขอบนิดนึงเพื่อกันกระดาษมันเบี้ยวไปเบี้ยวมานั่นเองครับเสร็จแล้วผมจะกด print test นะครับเพื่อดูว่าการทำงานสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ตอนนี้เห็นว่าสาย ยู เอส บี ยังเชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่าใช้งานได้แล้วเห็นไหมไม่ได้ยากเลย แต่มันจะยากตรงติดตั้งนะครับ โดยเฉพาะถ้าใช้ระบบ Wi-Fi นะ ก็ให้ทำตามคลิปของเราที่เราบอกแล้วกัน อย่าลืมใส่ password โดยใช้เลข serial number ใต้เครื่องนะครับ อ่า ออกมาแล้ว เย่ใช้ได้ นี่ออกมา มีการไล่เฉดไล่สีสวยงามนะครับ ก็ให้ดูเลยว่าใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูในส่วนของการ setting ในเรื่องของการเชื่อมต่อผ่านระบบไร้สายนะครับ คราวนี้ผมจะขออนุญาตดึงเจ้าตัวสาย ยู เอส บี ออกนะครับ แล้วด้วยความที่เราใช้เจ้าตัว Wi-Fi ของตัวที่เราใช้งานอยู่ ลองมาดูซิว่าเราจะใช้งานปริ้นได้หรือไม่ สมมุตินะครับผมจะลองปริ้นสคริปต์นะครับของเจ้าตัวเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ แล้วผมก็เลือกเครื่องปริ้นนะครับให้ถูกรุ่นนะครับ ตอนนี้ผมกด add เครื่องปรินเตอร์ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือกปริ้นแค่หน้าเดียว ตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี แล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าผมจะต้องทำการ add printer เข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าจะต้องทำการ add ตัวปรินเตอร์ที่ผ่านระบบไร้สาย ตอนแรกมันใช้ ยู เอส บี นะครับ ก็เห็นว่าปริ้นออกมาได้ตามปกติเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้สาย ยู เอส บี ในการเชื่อมต่อจะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เห็นตัวเครื่องง่ายแล้วมันจะทำการค้นหาเจ้าตัว Wi-Fi ผ่านตัว Wi-Fi ที่อ้างอิงจากเครื่องคอมของเรา เพราะฉะนั้นอยากได้ Wi-Fi ตัวไหนก็ set up ต่อกับ Wi-Fi ของตัวเครื่อง โอเค ตอนนี้นะครับก็ถือว่าปรินเตอร์ของเราใช้งานเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Epson EcoTank แอล หนึ่งสองห้าหก เอ สี่ Ink Tank Printer นะครับ ตัวนี้เป็น Printing Technology Inkjet แบบ On Demand นะครับ ตัวนี้ใช้ภาษาพิมพ์แบบ อี เอส ซี พี อาร์ อี เอส ซี พี Raster การจัดเรียงหัวฉีดนะครับจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่ง ซึ่งจากตัวนี้จะสำหรับเป็นสีดำในขณะเดียวกันถ้าเป็นภาพสีนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าคูณหนึ่งครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ หรือ dot per inch นั่นเองครับ การพิมพ์สองหน้าอัตโนมัติตัวนี้จะไม่มีนะครับ ในขณะเดียวกันครับตัวนี้เป็นแบบ heat free นะครับ คือไม่มีความร้อนในการพิมพ์ครับทำให้สามารถพิมพ์ได้อย่างรวดเร็วคุ้มค่าและก็ประหยัดพลังงาน สามารถพิมพ์ภาพถ่ายขนาดมาตรฐาน สี่คูณหก นิ้วอยู่ที่ หกสิบเก้า วินาทีต่อภาพแบบชนิดที่มีขอบนะครับ และก็แบบ เก้าสิบ วินาทีต่อภาพในกรณีที่คุณเลือกปริ้นสี่คูณหก นิ้วแบบไร้ขอบ ในส่วนของการปริ้นแบบโหมดล่างแบบ เอ สี่ นะครับจะอยู่ที่ สามสิบสาม หน้าต่อนาที อันนี้สำหรับกรณีหน้าที่เป็นขาวดำเอกสารสีนะครับจะอยู่ที่ สิบห้า หน้าต่อนาทีครับ ตัวนี้นะครับยังรองรับ ไอ เอส โอ สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็น เอ สี่ Simplex โดยที่ เอ สี่ Simplex นั้นจะทำได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ รูปต่อนาที ในขณะถ้าเป็นภาพสีจะอยู่ที่ ห้า รูปต่อนาที ในกรณีที่เราจะพิมพ์แผ่นแรกจากโหมดพร้อมใช้งานนะครับ อยู่ๆก็สั่งปริ้นไปเลยเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ วิสำหรับภาพขาวดำ แล้วก็สำหรับภาพสีอีก สิบหก วินาทีครับ ในส่วนของความจุของกระดาษขาเข้านะครับ ตัวนี้จะรองรับกระดาษธรรมดาที่ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย แผ่นกรณีที่เป็นกระดาษที่ แปดสิบ กรัม ส่วนการรองรับกระดาษภาพถ่ายที่เป็นระดับพรีเมียม glossy ซึ่งมีความหนาเนี่ยจะรองรับได้อยู่ที่สูงสุด ยี่สิบ แผ่นครับ ความจุของกระดาษขาออกนะครับ ซึ่งจะต้องมีเจ้าตัวถาดด้านหน้า ตัวถาดตัวนี้นะครับจะรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สามสิบ แผ่นกรณีที่เป็นกระดาษแบบ แปดสิบ กรัม ส่วนการรองรับกระดาษที่เป็น photo ภาพถ่ายแบบพรีเมียมแบบ glossy เนี่ยตัวนี้จะรองรับได้ที่ ยี่สิบ แผ่นครับ ขนาดของกระดาษกว้างยาวสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าจุดเก้า คูณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรครับ ในส่วนของกระดาษที่รองรับนะครับ ตัวกระดาษที่เป็นเอกสารแบบ legal นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า คูณ สิบสี่ นิ้ว ในแบบ India Legal จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า คูณ สามร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร หรือ แปดจุดห้า คูณ สิบสาม นิ้ว ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นแบบจดหมายนะครับ หรือกระดาษ เอ สี่ หรือ สิบหก เค นะครับ ตัวนี้จะอยู่ได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นกระดาษแบบ บี ห้า เอ ห้า บี หก เอ หก แล้วก็ฮากากิ ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร หรือ ห้าคูณเจ็ด นิ้ว ห้าคูณแปด นิ้ว และ สี่คูณหก นิ้วครับ ในส่วนของตัวซองจดหมายตัวนี้ก็สามารถรองรับแล้วก็พิมพ์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็น Sharp สิบ ดี แอล และ ซี หก ระยะการเว้นขอบการพิมพ์นั้นอยู่ที่ ศูนย์ มิลลิเมตรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนซ้ายขวาหรือล่าง ตัวนี้จะมีตัวแอปพลิเคชันของทาง Epson Connect นะครับ แล้วก็ Epson iPrint Epson Email Print Remote Print Driver ในขณะเดียวกันก็มีโซลูชันมือถืออื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Epson Smart Panel ในระบบปฏิบัติการนะครับที่สามารถใช้กับเครื่องคอมได้ จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น Windows เอ็กซ์ พี Windows เอ็กซ์ พี Professional โปรแกรม Windows Vista Windows เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง และ Windows สิบ ในขณะเดียวกันสามารถใช้งานกับทาง Windows Server สองพันสาม สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า รองรับเฉพาะฟังก์ชันการพิมพ์สำหรับ Windows Server โอ เอส ในขณะเดียวกันครับในฝั่งของ Mac นั้นก็จะสามารถรองรับนะครับในส่วนของ Mac โอ เอส เนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน สิบจุดหกจุดแปด หรือใหม่กว่านะครับ ซึ่งเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วว่าจนถึงรุ่นเวอร์ชัน สิบห้า ก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ต้องใช้เซิร์ฟของทางฝั่งสิงคโปร์นะครับ ในเรื่องของความดังของเสียงนั้น ถ้าเป็นแบบประเภทภาพสีหรือเป็นภาพขาวดำจะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า เดซิเบลครับ การพิมพ์บนกระดาษ พี ซี หรือกระดาษธรรมดานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงสี่สิบแปด เดซิเบลครับ แรงดันไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นระบบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ความถี่ไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ กำลังไฟขณะใช้งานนั้นจะอยู่ที่ สิบสอง วัตต์ โหมดพักเครื่องจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์ ขณะปิดเครื่องอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วัตต์ และโหมด standby อยู่ที่ สามจุดศูนย์ วัตต์นั่นเองครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนั้นก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ใช้ระบบ Wi-Fi และ Wi-Fi Direct นอกจากนั้นยังมีโปรโตคอลเครือข่ายแบบ ที ซี พี ไอ พี วี โฟร์ และก็ ที ซี พี ไอ พี วี ซิก ครับ การพิมพ์และปริมาณการพิมพ์ ถ้าเป็นหมึกดำจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย หน้า ถ้าเป็นหมึกสีนั้น หนึ่ง ชุดจะปริ้นได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย หน้า ส่วนรหัสหมึกนั้นจะเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์สาม ขนาดกว้างยาวของตัวเครื่องนั้นอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า กิโลกรัม ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเราได้ใส่ลิงก์ไว้ใน description ใต้วิดีโอนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปข้อดีของสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ว่ามันเป็นเครื่องปริ้นที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการงานปริ้นเป็นหลักเท่านั้นเลย ไม่ต้องการอย่างอื่นแล้ว คุณอาจจะมีเครื่องเก่าที่มันเสียในระบบของการพิมพ์ แต่ว่าไอ้ระบบสแกน ระบบถ่ายเอกสารมันยังใช้งานได้อยู่ ก็เลยเก็บไอ้ตัวระบบสแกนเอาไว้ใช้ แต่ในขณะเดียวกันตัวเครื่องที่จะปริ้นให้มันสีสันคมชัดเนี่ยซื้อรุ่นนี้ก็จะประหยัดหน้าตาสีสันขาวๆแบบนี้ดูมินิมอลมินิใจเหลือเกินไปวางใส่ออฟฟิศเนี่ยก็ดูเป็นออฟฟิศสมัยใหม่ที่ดูสวยนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ใกล้เคียงกับ Epson แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถ set up ง่ายๆด้วยสาย ยู เอส บี เส้นเดียว แต่จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือตัวความประหยัดนั่นเองครับ เพราะว่าน้ำหมึกของเขาทั้งสี่สีนั้นรวมกันราคาแค่ประมาณพันเดียว อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเจ้าตัวรุ่นนี้ และสีสันคุณภาพการถ่ายทอดเนี่ยก็ออกมาคมชัดสวยงาม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานในไซส์ที่ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานที่ใช้งานทั่วไปในออฟฟิศนะครับ เอ สี่ เอ ห้า หรือจะเป็นซองจดหมายตัวนี้ก็ปริ้นได้หมด ใครที่เป็นน้องๆหนูๆเป็นนักศึกษาต้องการจะใช้ในการเรียนการศึกษานะ ไม่ได้ใช้งานฟังก์ชันอื่นเยอะเน้นปริ้นสีและขาวดำตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้ของ Epson มาหลายๆรุ่นนะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยพังกันเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเกิดปริ้นบ่อยๆจะไม่ค่อยพัง แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆนะแล้วกลับมาปริ้นทีต้องล้างหัวฉีดทีเนี่ยอันนี้มันก็จะมีผลนะทำให้เครื่องมันอาจจะตีบตันแล้วสีบางสีหายไปได้นะครับก็อาจจะต้องดูแลรักษาหรือใช้งานบ่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัววัสดุความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้ก็ลด cost ในเรื่องของกำลังการผลิตนะก็ให้วัสดุ เอ บี เอส มาดีในระดับหนึ่งเลยไม่ได้แย่แต่ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับตัวเครื่องก็เบาพกพาสะดวกเอาเครื่องลงขึ้นรถไปใช้งานนอกสถานที่ก็พอได้แต่ต้องเสียบไฟนะไม่มีแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ในราคาประหยัดที่ดีและโดยเฉพาะใครที่รู้ตัวว่าฉันต้องการปรินเตอร์ที่มีฟังก์ชันแค่ปริ้นอย่างเดียวจริงๆไม่ต้องการ multifunction อย่างอื่นเลยอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมวชาติศรีแล้วก็ชาว HYPER PIXEL นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโอกาสหน้าจะกลับมารีวิวสินค้าอุปกรณ์ IT ที่น่าสนใจตัวไหนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่จะให้กำลังใจพวกเราแล้วผมวชาติศรีกับทีมงานจะกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ HYPER PIXEL.